มันก็น่าอายเหมือนกันนะบางทีที่แบบการมาเที่ยวการมากินมาอยู่มาใช้แบบ ให้เต็มที่เรานึกว่าแค่แบบ ประหยัดน้ำในโรงแรมนั่นคือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วของชีวิตนักท่องเที่ยวคนหนึ่งแต่มันมันไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ใช่แค่เพียงแบบ เรามีส่วนร่วมได้มากกว่านี้ สุดยอดคือโดยลักษณะการตกแต่งหรือว่าการทำรีสอร์ทเขาไม่เหมือนกับที่อื่น มันเป็น มันเป็นที่พักมันเป็น รีสอร์ทที่ผนวก การบริการเข้ากับธรรมชาติแบบเห็นได้ชัดคือปกติปกติเวลาเราได้ยินคนพูดว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเนี่ย มันเราก็จะเห็นอยู่ดีว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้ดูแลและอยู่กันแบบเกื้อกูลกันแบบนั้นแต่ว่า ทามารีนสปริงที่ที่ไปพักเนี่ย พิเศษจริงๆ
เราไม่ใช่เป็น hotel service นะ คุณมาคุณเหมือนกับต้องช่วยตัวเองนิดนึง พี่เป็นที่พี่เป็นกว้าง แต่พี่เป็นไม่สามารถที่จะ provide ในเรื่องของเอ่อรถ cart อะรถรถกอล์ฟอะ เพราะอะไร พี่เป็นบอกคุณจงภูมิใจคุณมีขาให้เดิน ยังมีอีกคนที่มีขาแล้วเดินไม่ได้อะ ก็เดินเสียเดินอย่างมีความสุขคิดแค่นี้ เขาก็ยอมรับเรามีจุดยืนอะจุดยืนที่แข็งอะมันจะอยู่ได้นาน แล้วจุดยืนที่เอาวิถีชีวิตของ ของบ้านเรานี่แหละถามว่าต่างชาติมา เขาอยากมาดูไหมอยากอยากมาดูแบบฝรั่งไหม
อืม
เขาอยากมาดูแบบบ้านเขาไหมเขาก็อยากมาดูแบบบ้านเราเขาก็อยากมานุ่งผ้าถุงเขาอยากมานุ่งไอ้
อืม
อย่างเนี้ยอย่างวิถีชีวิตของเราอาบน้ำในโอ่งอย่างเนี้ยก็ชอบ
อืม
นี่คือมุมมองง่ายๆของพี่เบนแล้วก็ คือ ก็ทุกวันนี้ก็ยังเดินทางนะแต่ถามว่าเดินทางแล้วเราได้อะไรจากการเดินทาง พี่เบนจะไปเก็บเกี่ยวเพราะการที่เราจะสร้างอะไรเราต้องดูแลเฮ้ยสิ่งแวดล้อมบ้านเราเป็นยังไงการก่อสร้างเหมือนกัน มันเข้าได้ไหมกับบ้านเรา
อืม
ไม่ใช่เราไปเอาอะไรต่ออะไรมาแล้วเสร็จแล้ว มา อยู่ได้ไม่นานอ่ะต้องเปลี่ยน
คือโดยตัวลักษณะสปาหรือว่าที่พักเองเนี่ยเราจะเห็นการอยู่กันแบบสอดคล้องกลมกลืนกับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนอะแล้วก็ การบริการบางอย่างทีก็ไม่ไม่ถึงขนาดแบบ ต้องบูชาลูกค้าเป็นแบบ พระเจ้าอะไรขนาดนั้นแต่เราเห็นการ เอาใจใส่อะเราว่าเรื่องหัวใจเนอะบางอย่างคือแบบ ไม่ถึงขนาดแบบ ต้อง บำรุงบำเรออะไรกันมากมายแต่เขามีวิธีการมีศิลปะบางอย่างอยู่โดยที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ คือตอนเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าประเทศเรามัน ทำเงินด้วยการท่องเที่ยวเป็นหลักส่วนหนึ่งการได้เข้ามามีส่วนสัมผัสกับ สิ่งที่ ฝรั่งจากทั่วโลกอ่ะมามองหา สวรรค์ของเขามาหาที่ที่แบบจะใช้เงินเพื่อแลกความสุขแล้วถ้าเกิดสมมุติพอเรามีโอกาสได้สักครั้งหนึ่งได้มาลองมาสัมผัสเนี่ย เออ ลึกๆได้เห็น ความสวยงามความหรูหราการบริการ ในแง่คนใช้บริการ มันภูมิใจเหมือนกันนะ ก็รู้สึกพิเศษเรารู้สึกว่า คือถ้าเกิดเอาดีทางด้านนี้มัน มัน work มันเหมาะ กับประเทศเราเหมือนกัน ในแง่ทรัพยากรวัฒนธรรมและการให้บริการ การมี international standard มี รีสอร์ทโรงแรมระดับห้าดาวไว้บริการแต่ถ้าให้เลือกว่าแบบ เป็นอย่างนี้ทั้งเกาะเลยโดยละทิ้งชีวิต พื้นบ้าน ประเพณีท้องถิ่น หรือจัดการธรรมชาติให้ทุกอย่างน้อยลงไปเพื่อแลกด้วยสิ่งนี้เราเราก็ไม่เอาอ่ะเรารู้สึกว่าแล้วแม้แต่ทั้งชาวเกาะ หรือถ้าแต่ถามใจคนในประเทศเราเอง ว่าอยากให้เกาะ ที่สวยงามของเราเป็น แบบนี้อย่างเดียวหรือเปล่าเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีการโหวตกันก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งเกาะหรอก